ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ประธานศูนย์ คุณอร่าม ล่าทิพย์
ผมนายอารามล่าทิพย์ประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ครับ สินค้าหลักคือข้าวนะครับ ตั้งอยู่เลขที่ 259 บ้านไร่สว่างอารมณ์หมู่ที่ 21 ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ครับ
จากอดีตพนักงานบริษัทได้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตสู่การเป็นเกษตรกร ทำการเกษตรแบบผสมผสาน น้อมนำหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นแนวทางในการทำการเกษตรจนประสบความสำเร็จและเป็นเกษตรกรต้นแบบของอำเภอดอยหล่อ
เดิมทีเนี่ยผมทำงานอยู่เป็นพนักงานบัญชีครับ อยู่บริษัทไทยสมุทรประกันชีวิตจุดหักเหนั้นก็คือว่า ลาออกงานมาทำการเกษตร เชิงพออยู่พอกินครับ ในตอนแรกนั้นก็มาทำไร่ทำนาเหมือนกับชาวบ้านทั่วไปครับ แต่ปรากฏเจอต้นทุนการผลิตที่สูง ปุ๋ยเคมีที่แพงแล้วก็ การขายผลผลิตนั้นตกต่ำจึงเข้าไปปรึกษากับสำนักงานเกษตรอำเภอดอยหล่อครับ จากนั้นเข้าไปอบรมศูนย์เรียนรู้จนถึงปัจจุบันนำเอาความรู้และหลักวิชาการต่างๆ มาพัฒนา แล้วทำข้าวเรียกว่าประสบผลกำไรขึ้นมา โดยการที่เราลดต้นทุนนะฮะ พึ่งพาสารเคมีให้น้อยลง จนท้ายที่สุดแล้วเมื่อปีพศ 2564 ก็ได้รับการอนุมัติจาก กรมการข้าวเป็นข้าวออร์แกนิกครับ
มีการจัดการแปลงที่เหมาะสม 1. ผังฟาร์ม ในการทำกิจกรรมที่หลากหลายผสมผสานกันนั้น ต้องมีการวางแผนทั้งต้นทุน ระยะเวลา แรงงาน ปัจจัยการผลิตพื้นที่การดำเนินงานทั้งหมด 26 ไร่ ได้จัดเป็นรูปแบบฟาร์มชุมชน โดยแบ่งเป็นการเรียนรู้ดังนี้ ขนาดพื้นที่ 3 ไร่ โรงสีขนาดเล็ก ที่ตั้งที่อยู่อาศัย บริเวณรอบบ้านใช้ประโยชน์เป็นที่เก็บอุปกรณ์การเกษตร และพื้นที่สำหรับปลูกพืชผักปลอดภัย อีกทั้งยังมีศาลาแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ขนาดพื้นที่ 4 ไร่ กิจกรรม แบ่งเป็นบ่อสำหรับกักเก็บน้ำเพื่อการเกษตร 2 บ่อ พร้อมเลี้ยงปลาบึกสยามแม่โจ้ ใช้ประโยชน์ในการประกอบกิจกรรมการเกษตร ใช้ประโยชน์ในการประกอบกิจกรรมการผลิตพืชผักปลอดสารพิษ ใช้เลี้ยงปลาเพื่อไว้ใช้บริโภคในครัวเรือน เมื่อเหลือบริโภคจะนำไปจำหน่ายในชุมชน ขนาดพื้นที่ 1 ไร่ กิจกรรม เลี้ยงไก่พันธุ์ไข่และโคพื้นเมือง ขนาดพื้นที่ 3 ไร่ กิจกรรม สวนผสม ปลูกไม้ผล มะม่วง กล้วย ลำไย ขนาดพื้นที่ 7 ไร่ กิจกรรม ปลูกข้าวเจ้าก่ำหอมแม่โจ้ 1A ขนาดพื้นที่ 8 ไร่ ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ การเป็นแปลงเรียนรู้ ศูนย์เรียนรู้ เป็นที่ทำการของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ภายใต้ความร่วมมือของกรมส่งเสริมการเกษตร และหน่วยงานภาคีในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มุ่งเน้นการแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การวางแผนการผลิต รวมทั้งเป็นต้นแบบให้กับชุมชน ด้านการทำการเกษตรแบบผสมผสาน การนำทรัพยากรในท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพ ชุมชนสามารถดำเนินตามวิถีพอเพียง ฐานการเรียนรู้ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอดอยหล่อ ฐานการเรียนรู้ที่ 1 การผลิตข้าวครบวงจร การผลิตข้าวปลอดภัยตามระบบ GAP การผลิตข้าวไรซ์เบอร์รี่เพื่อสุขภาพ และข้าวเจ้าก่ำหอมแม่โจ้ 1A ได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP และมาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์ ปลูกเอง สีเอง บรรจุจัดจำหน่ายเอง ในนามกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปรรูปผลผลิตทางการเกษตรตราผาช่อ ฐานการเรียนรู้ที่ 2 การเลี้ยงแหนแดง แหนแดงเป็นพืชน้ำที่มีอยู่ทั่วไป สามารถเลี้ยงได้ในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ มีโปรตีนสูง สามารถปลดปล่อยแร่ธาตุอาหารออกมาได้อย่างรวดเร็ว และสามารถขยายพันธุ์ได้ง่าย มีประโยชน์ดังต่อไปนี้ เป็นปุ๋ยพืชสดในนาข้าว ทดแทนปุ๋ยเคมีไนโตรเจน โดยในโพรงใบแหนแดง สามารถดึงเอาไนโตรเจนจากอากาศมาใช้สำหรับการเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ โดยมีอัตราส่วนระหว่างคาร์บอนต่อไนโตรเจนอยู่ระหว่าง 8-13 หลังถูกไถกลบจะย่อยสลายและปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาในระยะเวลาที่สั้น ทำให้พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เร็วขึ้น ลดปริมาณวัชพืชในนาข้าว โดยจะคุมผิวน้ำป้องกันไม่ให้แสงแดดส่องลงไปในน้ำ ทำให้วัชพืชในน้ำเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ ฐานการเรียนรู้ที่ 3 ด้านปศุสัตว์และการประมง ด้านปศุสัตว์มีการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ ไก่พันธุ์พื้นเมือง และโคพื้นเมือง เพื่อเป็นแบบอย่างกับผู้ที่สนใจ สามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ มูลสัตว์ยังสามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยคอกได้ และด้านการประมง การเลี้ยงปลาบึกสยามแม่โจ้ เป็นพันธุ์ผสมจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ใช้เวลาเลี้ยงประมาณ 4-8 เดือน ขายได้กิโลกรัมละประมาณ 100-120 บาท ฐานการเรียนรู้ที่ 4 การทำปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพ การทำน้ำหมักชีวภาพ โดยการใช้สมุนไพร ป้องกันกำจัดศัตรูพืช และการทำปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุทางการเกษตร เพื่อแก้ปัญหาเรื่องดินไม่อุดมสมบูรณ์ และลดต้นทุนการผลิต เป็นการลดรายจ่ายในการใช้ปุ๋ยเคมีสำหรับการปลูกพืชผลทางการเกษตร ฐานการเรียนรู้ที่ 5 การจัดทำบัญชีครัวเรือน มีการจดบันทึกการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ และได้ศึกษาจากการอบรมต่างๆ ของสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ การใช้ประโยชน์จากการจัดทำบัญชี ทำให้สามารถแยกรายรับรายจ่ายได้ และรู้ต้นทุนการผลิต ทำให้สามารถวางแผนและลดต้นทุนการผลิตได้อย่างเหมาะสม ฐานการเรียนรู้ที่ 6 การทำไร่นาสวนผสม เพื่อเพิ่มรายได้ต่อครัวเรือนของเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง จากกิจกรรมการปลูกพืชหมุนเวียนหลายชนิด หรือจากการผสมผสานกิจกรรมทั้งพืช สัตว์ ประมง และส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้ด้านการจัดการทรัพยากรที่ดิน ทุน แรงงาน อย่างมีประสิทธิภาพ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอดอยหล่อ เป็นแหล่งเรียนรู้การผลิตสินค้าเกษตรที่ถูกต้องและเหมาะสมสำหรับชุมชน เป็นศูนย์กลางการบริการและแลกเปลี่ยนความรู้ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานต่างๆ กับเกษตรกรในชุมชน เป็นเครื่องมือในการส่งเสริมการเกษตร โดยเน้นการเรียนรู้กับเกษตรกรต้นแบบ